สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของชนิดของเมฆและหมอกกันนะคะ จากภาพนะคะ เมฆเกิดจากไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆจำนวนมาก และเกาะกลุ่มรวมกันลอยอยู่สูงจากเหนือพื้นดินมากนะคะ จากรูปภาพ ลักษณะและชนิดของเมฆนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าที่เป็นรูปพีระมิดนะคะ มิดแยกออกมาเป็นสองฝั่งนะคะ คือฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวา เดี๋ยวเราจะมาดูในลักษณะของเมฆนะคะ เมฆเราจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ 1คือลักษณะของเมฆแผ่น 2คือในลักษณะของเมฆก้อน แต่ในขณะเดียวกันเราจะแบ่งระดับชั้นของเมฆได้เป็น3ชั้นนะคะ ก็คือ 1 ระดับชั้นต่ำเราจะมีคำนำหน้าชื่อว่าสตาโต 2 ในระดับชั้นกลางเราจะมีคำนำหน้าชื่อว่าอันโต และระดับชั้นสูงจะมีคำนำหน้าชื่อว่าเซโรค่ะ ไปดูในลักษณะของเมฆแผ่นนะคะ เมฆแผ่นที่อยู่ชั้นต่ำเราจะเรียกว่าสตาตัสนะคะ ส่วนเมฆแผ่นที่อยู่ในระดับชั้นกลางเราจะเรียกว่าอันโตสตาตัส และเมฆแผ่นที่อยู่ในระดับชั้นสูงเราจะเรียกว่าเซโรสตาตัส ส่วนเมฆก้อนที่อยู่ในระดับชั้นต่ำเราจะเรียกว่าคิวมูรัส เมฆก้อนที่อยู่ในระดับชั้นกลางเราจะเรียกว่าอันโตคิวมูรัส และเมฆก้อนที่อยู่ในระดับชั้นสูงเราจะเรียกว่าเซโรคิวมูรัส และเมฆที่อยู่สูงสุดเราจะเรียกว่าเซรัสค่ะ แต่ในกรณีที่เมฆก่อตัวสูงขึ้นนะคะ และมีฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วพื้นที่ เราจะเรียกเมฆชนิดนี้ว่าเมฆคิวมูโรนิมบัสนั่นเองค่ะ แต่ในกรณีที่ฝนตกปรอยๆนะคะ เราจะเรียกเมฆชนิดนี้ว่านิมโบสตาตัสค่ะ คำนำหน้าคำว่านิมโบเราจะไว้ด้านหน้าของชื่อของเมฆนะคะ ส่วนนิมบัสเราจะไว้ด้านหลังชื่อของเมฆนั่นเองค่ะ ในการแบ่งชั้นของเมฆนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น3ชั้นหลักๆ 1 คือเมฆชั้นต่ำที่อยู่ต่ำกว่า 2,000 เมตรลงไปนะคะ และเมฆชั้นกลางจะอยู่ในความสูงที่ 2,000 เมตรขึ้นไปจนถึง 6,000 เมตรนะคะ และเมฆชั้นสูงจะอยู่ในระดับ 6,000 เมตรขึ้นไปนั่นเองค่ะ และเมฆที่เกิดตัวนะคะในแนวดิ่งที่ก่อให้เกิดฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะทั่วพื้นที่ค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ เมฆชั้นต่ำเกิดขึ้นที่ระดับต่ำกว่า 2 กิโลเมตร เช่น เมฆสตราตัส เป็นเมฆที่มีลักษณะแผ่นบาง ลอยสูงเหนือพื้นไม่มาก เช่น ลอยปกคลุมยอดเขา มักเกิดขึ้นในเวลาตอนเช้าหรือหลังฝนตก บางครั้งลอยต่ำและมีลักษณะคล้ายหมอกค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เมฆสตราโตคิวมูลัส มีลักษณะเป็นเมฆก้อน ลอยติดกันเป็นแพ ไม่มีรูปทรงที่ชัดเจน มีช่องว่างระหว่างก้อนเพียงเล็กน้อย มักเกิดขึ้นเวลาที่อากาศไม่ดีและมีสีเทา เนื่องจากลอยอยู่ในเงาของเมฆชั้นบนค่ะ ต่อไปนะคะ เมฆนิมโบสตราตัส มีลักษณะนะคะ เมฆเป็นแผ่นสีเทา เกิดขึ้นเวลาที่อากาศมีความเสถียรภาพ ทำให้เกิดฝนตกพรำๆ หรือฝนตกแดดออก ไม่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และมักปรากฏให้เห็นสายฝนตกลงมาจากฐานเมฆค่ะ ตัวอย่างเมฆชั้นกลางนะคะ เมฆชั้นกลางเกิดขึ้นที่ระดับสูง 2-6 กิโลเมตร เช่น เมฆอันโตคิวมูลัส มีลักษณะเป็นเมฆก้อน สีขาว มีลักษณะคล้ายฝูงแกะ ลอยเป็นแพ มีช่องว่างระหว่างก้อนเล็กน้อย ต่อไปนะคะ เมฆอันโตสตราตัส เป็นเมฆแผ่นหนา ส่วนมากมักมีสีเทา เนื่องจากบังแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ให้รอดผ่าน และเกิดขึ้นปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้างมาก หรือปกคลุมท้องฟ้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างเมฆชั้นสูง เกิดขึ้นที่ระดับสูงมากกว่า 6 กิโลเมตรนะคะ เช่น เมฆเซอโรคิวมูลัส เป็นเมฆสีขาว เป็นผลึกน้ำแข็ง มีลักษณะเป็นริ้วคลื่นเล็กๆ มักเกิดขึ้นปกคลุมท้องฟ้าบริเวณกว้าง ต่อไปเมฆเซอรัส เป็นเมฆริ้วสีขาวรูปร่างคล้ายขนนก เป็นผลึกน้ำแข็งมักเกิดขึ้นในเวลาที่มีอากาศดี และท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเข้มนั่นเองค่ะ เมฆชั้นสูงนะคะ เกิดขึ้นที่ระดับสูงมากกว่า 6 กิโลเมตร เช่น เมฆเซอโรสตราตัส มีลักษณะเป็นแผ่นบาง สีขาวเป็นผลึกน้ำแข็งปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง โปร่งแสงต่อแสงอาทิตย์ บางครั้งเกิดการหักเหแสงทำให้เกิดดวงอาทิตย์ทรงกลดและดวงจันทร์ทรงกลดเป็นรูปวงกลม และมีสีคล้ายรุ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้งจะมี2เมฆนะคะคือ 1 เมฆคิวมูลัสจะมีลักษณะเป็นก้อนปุกปุยสีขาวเป็นรูปดอกกระหล่ำก่อตัวในแนวตั้งเกิดขึ้นจากอากาศไม่มีความเสถียรภาพฐานเมฆเป็นสีเทาเนื่องจากมีความหนามากพอที่จะบดบังแสงจนทำให้เกิดเงามักปรากฏให้เห็นในเวลาอากาศดีท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเข้มค่ะ เมฆคิวมูโรนิมบัส เมฆก่อตัวในแนวตั้งที่มีขนาดใหญ่มากปกคลุมพื้นที่ครอบคลุมทั้งจังหวัดทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองหากกระแสลมชั้นบนพัดแรงก็จะทำให้ยอดเมฆรูปกระหล่ำกลายเป็นรูปทั่งตีเหล็กต่อยอดออกมาเป็นเมฆเซอโรสตราตัสค่ะ ต่อไปเรามารู้จักคำว่าหมอกนะคะ หมอกส่วนใหญ่นักเรียนจะเคยพบเจอในเวลาช่วงเช้านะคะซึ่งหมอกเกิดจากไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆและเกาะกลุ่มรวมกันลอยอยู่เหนือพื้นดินค่ะ ตัวอย่างหมอกนะคะ รูปภาพที่1เป็นหมอกที่บริเวณดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและ2คือหมอกจากดอยเสมอดาวจังหวัดน่านค่ะ จากบทเรียนนะคะลักษณะและชนิดของเมฆและหมอก ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนของตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะขอบคุณค่ะ